มาแล้วค่ะ มาแล้วนี่ Candy Roll ค่ะ Candy Roll นี่ เขาห่อมาเป็นสีเรนโบว์สวยมากนี่
เกียวสงบไปเลยนะ เยอะๆถามหน่อยค่ะมนู
ดำชมพ ม่วงเหลือง อุ๊ย สีสวยมาก
เขาห่อแล้วมันดูสวยงามไง
สวยมากเลยนะ
ใช่เขาห่อสวยกว่าที่เราห่อเมื่อกี้
มันแน่นยังไงฮะเหมือน
มันเออมันแล้วเขาจัดสีมาสวยไงคะ
เออ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 อย่าเพิ่งดิ อธิบายก่อน อันนี้ก็จะทำเป็นเหมือนเป็นซูชิ
ดอกไม้
เป็นซูชิ เป็นเทปปันยากิใช่ไหมอันนี้ก็ทำเป็นเหมือนน่ะข้าวปั้นหน้าสตรอเบอรี่เออ
เฮ้ยเด็ก หมดไปละอะไรนะต่อต่อค่ะ
คือยังอธิบายไม่เสร็จเลยค่ะ อันนี้ค่ะ เขาก็ทำเป็นเหมือนข้าวห่อสาหร่ายไง อันนี้ก็ทำเป็นเหมือนข้าวข้าวปั้นหน้าสตรอเบอรี่
อ๋อแล้วไอ้นี่คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือเป็นไอติมเฉยๆกับสายไหมก็จัดจานมาให้สวยๆนะนะคะ
เป็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำ
เป็นแม่น้ำเขาจัดแบบญี่ปุ่นไงเทปันยากิข้างในมันจะเป็นสีม่วงข้างนอกเป็นสีเป็น
อืม
เอาเลย
เขียวอร่อยมากหอม
อืม
เครปไงป๊าป๊าเครปนี่ไงควันขโมงเลย
อืม
คราวนี้มีสีชมพูด้วย อันที่แล้วไม่มีนี่มีสีฟ้าด้วย
อยากเอา ว้าว
เอาไหม แม่ขอแนะนำเอาแป้งฟ้าห่อฟ้าไหมงั้นเดี๋ยวแม่ช่วยคีบให้
นี่เด็กจิ๋วคีบไม่ได้ค่ะมูล
แป้งฟ้าของฟ้าใช่เลย
อ่ะมาเลยหยิบมาเลย
โอ้
ร้อนมาไหม
ร้อนไหมคะ ร้อนค่ะ
ร้อนนะ เดี๋ยวแม่เอา
เอาแป้งชมพู
อุ้ย
เย็นเหรอเย็น
เดี๋ยวนะ
ผู้จ๋านี่ของเขา
เจี๊ยบเหรอคะ
ไส้ฟ้าด้วย อ่ะไส้ฟ้าใส่ไอติมไหม
ใส่ไอติมด้วยไหมคะ
ใส่ติมมะ
ใส่ไอติมอะไรคะมะม่วง
มะม่วง
อะ
เพียงค่ะคราวนี้เกียวขอแบบไส้ทะลัก
ไส้ทะลัก เอาไส้อะไรนะ ไอติม ว้าว
โอริโอไหม
มันจะหกออกมาไหมคะ ได้เลย
ป๊อกกี้ไหมครับป๊อกกี้
ไม่เอา
ไม่ป๊อกกี้แต่ว่ามันเป็นแป้งเฉยๆไง
ป้ากวางดูนี่สิขอป๊อกกี้นะค่ะ
หนูทำเป็นอะไรคะ หนูทำเป็นรังนกเหรอปูจ๋า ให้ปูจ๋าเขาทำเป็นรังนก
หนูทำเป็นนี้
อันนี้มีกองเชียร์ด้วยเหรอคะ <laughs> บ๊ายบาย
นี่ น้องพิม ให้ป๊าป๊า
จ๋า
ดูนี่น้องพิมทำมันจะห่อไงคะ มันจะห่อไงคะขอถาม
เอาไส้ทะลักบอกจะแบบทะลักไง ห่อแน่นๆค่ะแน่นๆแน่น
<laughs> ไม่ได้ ตายแล้ว
แม่ดูหนูดิ
อือหือ
ๆทะลักจริงไง
อ่ะต้องเอามืออุ้มไว้อย่างเงี้ยแล้วกินค่ะ
อ่ะกินให้ดูสิครับเด็กจิ๋ว
อ่ะกินให้ดูค่ะ
นี่ไม่มีฟันอยู่ด้วย
ไส้ทะลักอะ
ฟันหน้าก็ไม่มีจะทำยังไงดีคะ
โอ๊ยจะกินยังไงดีเนี่ย
ตายแล้วตายตายตาย
รู้สึกว่าตอนตอนเย็นจะหมด
อร่อยไหม อร่อยไหมเด็กจิ๋ว
เย็นมือช่วยด้วย
เย็นมืออ่ะเอาวางก่อนลูก
มือค่ะ
อ่ะอย่างนี้อ่ะพันไว้แล้วจับขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
เครปเป็นเครปเลย
เออแคมุมคล้ายๆเครปเลยอ่ะใช่ไหมคะ
ใช่ก็เขาเรียกว่าเครปร้านนี้ชื่อร้านว่า Candy Crepe อันนี้คือ
อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว
Candy อันนี้คือเครป
ถ้ามันขาไม่ไหวแล้วค่ะ
Candy Crepe หยดแน่นอนหนูต้องยื่นหน้าไปในจานลูกเดี๋ยวมันจะหยดใส่กระเป๋า นี่น่ารักมากเลยทำเป็นเหมือนข้าวปั้นแล้วก็แปะหน้าสตรอเบอรี่มา
สตรอเบอรี่เปรี้ยวไหมคะ
น่าจะต้องเปรี้ยวเพราะว่าสายไหมหวานมากใช่ไหมกินคู่กันดูซิจะอร่อยไหม อร่อยมากเลยค่ะ
ทำไมอ่ะมันเปรี้ยวหวานเหรอฮะ
มันมันเปรี้ยวหวานไงเข้ากันได้ดี
เหรอ
อืม ไม่น่าเชื่อว่าสายไหมกับผลไม้จะเข้ากันได้แม่กินเจี๊ยบก็บอกแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลน่ะอร่อยมาก
เหรอ
อืม
น่ามันกลายเป็น
นี่
เด็กจิ๋วเมนูใหม่มากอ่ะ
เมนูใหม่ค่ะ เขาบอกว่าเป็นนมเย็น ซึ่งมันเป็นก้อนน้ำแข็งคาดว่าอันนี้จะเป็นนมฟรีซมา
ฮะ
แล้วมีน้ำแดงนี่ น้ำแดงอยู่ในนี้
โอ้
แม่คาดว่าวิธีการกินก็คือราดลงไป
แล้วนมมันจะละลายเพราะว่าน้ำแดงร้อน
ปลาเด็กจิ๋ว
น้ำแดง โอ้ น้ำแดงร้อนมาก อ่า
กลายเป็นสีเลือดหมูเลยค่ะ
สีชมพูลูกนมชมพ
เอ้ยสวยสวยสวย
อุ้ยู สวยขาวกับแดงรวมกันเป็นสี
อ๋อจริงๆแล้วตรงเนี้ยน้ำแดงแดงแจ๋แล้วพอใส่นมกลายเป็นนมชมพู
สวยมากอ่ะ
เลิศน่ะ ขอปรบมือให้กับเมนูนมชมพู น่ารักมาก
ไหว
อุ๊ย
กระเฉาะเลยขอโทษค่ะ
กระชอกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกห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 กใช้หลอดนะคะ
ใช้หลอดไหมคะใช้หลอดไหมคะ
หนูเอาช้อนจิ้มกันลงไปมันจะเละค่ะ ขึ้นไหมคะ ขึ้นไหมคะ ตลกแล้วค่ะ อ่า นี่ อ่าอันนี้
อ๋อ ไม่เอาค่ะ
เป็นไงคะ นอกจากนมเย็นชมพูนี่แล้วเขายังมีชาไทย นมเย็นชาไทย
นี่ค่ะ
คือเอาชาราดลงไปค่ะ
ไหนคะ จริงเหรอคะ
อยู่ตรงนาเจียมโน่น
อืม
อืม ชาก็จะสีเข้มเลยพอใส่นมไปปุ๊บ
พอแล้ว
มันจะกลายเป็นสีแบบว่าสีน้ำตาลแม่ก็เสียว
พอแล้ว
โอ้ สวยอ่ะ
เออ
เก่งมือ เย้
นะคะ
นี่นะคะ เรียกว่า candy พิซซ่าค่ะ เขาบอกว่ามันจะมีชีสข้างในด้วย แล้วตรงนี้เป็นแบบสายไหมข้างบนใช่ไหม แล้ว
อืม
แล้วนี่เขาบอกว่าหั่นไว้แล้วค่ะ ให้คุณแม่ดึงออกมาเลย จริงหรือเปล่าคะ
จริงเหรอ
นี่ แล้วเขาบอกข้างในมันจะมีชีส นี่ไง
อ๋อ
นี่ อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ดึงให้ดู นี่ไง มีชีสอย่างนี
อืม
งั้นเด็กจิ๋วกิน้ ไม่ได้ของ อันนี้เด็กจิ๋วกินไม่ได้ค่ะ
อืม ทำไมคะ
ของข้าวผสมความหวานเด็กจิ๋วกินไม่ได้
อร่อยมาก
แล้วขอลองชิมหน่อยได้ไหม
ปูจ๋าลองเลยค่ะ อร่อยมากค่ะลูก ชิมนี้นะ ลองกินด้วยกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ดูซิว่าจะเข้ากันไหม น้องพิมบอกว่าข้าวกับหวานเข้ากันไม่ได้ใช่ไหม ลองดูค่ะ อร่อยมาก
อืม
มีของคาวด้วยนะคะ คือพิซซ่าทูน่า นอกจากของหวานนี่ แต่ว่าเป็นแป้ง เป็นแป้งเครปของสายไหมเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นทูน่าค่ะนี่น้องพิม
แต่เด็กจิ๋วกินไม่ได้
ทำไมอะคะ
ก็หวานผสมค่ะ
<laughs> เอาอีกแล้ว
ตลอดอะ ตลอดอะค่ะ นี่ อ๋อมีชีสด้วยนะป๊าป๊า
ลอง ลองชิมชีส
เหรอ
อุ้ยร้อนร้อนร้อนเดี๋ยว
ค่ะ ชีสล้วนๆอ่ะ
มันเย็นมันเย็นค่ะมุนมันเย็น
มันร้อนค่ะ มันร้อนจีเลยนี่ อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ชีส
อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมาใหม่
อุ้ยน่าคุ้นๆเลยค่ะ เป็นไงให้เด็กจิ๋วอร่อยไหมฮะ
เขาไม่ได้ชิม
ยังไม่ได้ชิม
<laughs> อร่อยไหมคะมุน
อร่อยค่ะ อ่า ชิมเลย
เป็นไงคะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก
อ้าวข้าวกับหวานปนกันแล้วจิ๋วเอ๋ย
ปนกันได้ไหม ยอมยอมมายอม
ได้
อร่อยค่ะ
เยอะ
ยอม
โถ่เอ้ย
สองก้อน
เอาเด็กจิ๋ว
ชอบนะแต่แรกบอกของความหวานไม่เอา กินใหญ่เลย พิซซ่าทูน่า อันนี้เป็นเครปทูน่าใช่
อร่อยจริงใช่ไหม จิ๋วบรรยายสิคะรสชาติเหมือนอะไรคะ
เหมือนอะไรคะ
มันอร่อยค่ะ
เหมือนอร่อย แต่ตอนแรกต่อต้านค่ะ
อ้าวชีสนี่ก็กินเหรอ
ตอนแรกว่าว่าแบบไม่กินชีสไม่เอา อร่อยมากใช่ไหมแม่บอกแล้ว เข้ากันได้เป็นอย่างดี
กินไม่ได้ค่ะ
ทำไมคะ
ของข้าวผสมความหวานเด็กจิ๋วกินไม่ได้
อร่อยมาก
เอออะไรของเขาเนี่ยแซลมอน
อืมเอออร่อยจริงๆนะ คือบางอย่างเราก็งงนะใส่โรตีโรตีสายไหมอะโรตีใส่ชีสอร่อยเฉยเลยค่ะ
เอาโรตีใส่ชีสกับทูน่าไหนอร่อยกันคะ
น่าอร่อยกว่า
ทูน่าอร่อยกว่า อ๋อ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
โอ้ยอิ่มแล้วค่ะ
Afternoon tea อันนี้คือ Rainbow Afternoon Tea ถึง
เออเดี๋ยวก่อนนะคะเด็กจิ๋วขอนิ่งๆกันนะคะดูถ้าเด็กจิ๋วจะกินไม่ไหวอะค่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งชิมก่อนชิมก่อน อันเนี้ย
อย่าชะล่าใจจิ๋ว
จะบอกว่าโอนทาร์ตผลไม้ แล้วก็เป็นแซนด์วิชน่าจะเป็นแซลมอนรมควันเนาะ
ไม่เอาเด็กจิ๋วไม่ชอบแซลมอนเด็กจิ๋วไม่ชอบกินเด็กจิ๋วไม่ชอบสตรอเบอรี่เด็กจิ๋วไม่ชอบแป้
แล้วข้างบนเป็นของหวาน ตะกี้ก็เหมือนกันไม่ชอบนั่นไม่ชอบนี่กินหมดเลยค่ะได้ข่าว
ง เด็กจิ๋ว
เป็นชาเอิร์ลเกรย์นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดู จะที่ที่แน่ๆคือกาน้ำชาสวยมากชอบ
เด็กจิ๋วไปเล่นกันแล้ว
เขาจะไปเล่นข้างหน้ากันนี้แล้วค่ะ ฮัลโหลก้อย หอมมากอ่ะ อืม มาก คือมันจะได้กินกับชาดีมากเลย เพราะมันเป็นขนมหวานใช่ไหมได้แบบตัดหน่อย
อันนี้คืออะไรคะเด็กจิ๋ว
วงล้อเสี่ยงทายวงล้อค่ะเกมเสี่ยงทายวงล้อ
ใช่ค่ะถ้าตรงนี้แปลว่าชนะ ถ้าตรงอื่นแปลว่าแพ้ค่ะ โดยเฉพาะ oh no oh no แปลว่าแพ้สุดๆเลยนะ
ไหน แล้วแบบนี้คือได้อะไรคะ
แพ้ค่ะ
สองชิ้นแบบนี้คือสองชิ้นเนี่ย
สมแชร์แปลว่าอะไร
เจียวหนูรู้ไหมตอนป้าเด็กๆอ่ะ หมุนวงล้อแบบนี้จริงๆนะ
ฮะ
เวลาซื้อโรตีเขาจะมีให้หมุนแบบเนี้ย
ทำไมอะคะ
จริงๆ เสี่ยงทายว่าได้กี่ชิ้นไงลูก
แล้วสุดท้าย
พี่ชนะตลอด
เด็กจิ๋วได้อะไรฮะ ฟรีสมายอาปูจ๋า โอ้ no แปลว่าชนะปูจ๋าชนะ ใช่ไหม